สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเองครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาเพื่อนๆ มาเปลี่ยนผ้าเบรกหน้ารถ Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ก็เดี๋ยวผ้าเบรกที่เราจะเปลี่ยนนี่นะครับ เราไปสั่งซื้อมาจากเว็บ Shopee นะครับ เป็นผ้าเบรก Honda Click แท้นะครับ ของศูนย์เนาะ ในราคาคู่ละ ห้าสิบ บาท ผมสั่งมาสองคู่นะครับ สองชุด เผื่อสำรองไว้เปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าราคามัน ห้าสิบ บาท ก็เลยซื้อมาสองอัน ของเดิมเป็นของเทียบนะครับ นะครับ เป็นของธรรมดาเนาะ ของธรรมดามันจะเป็นสีฟ้า จำยี่ห้อไม่ได้ละ เดี๋ยวเรามาแกะถุงกันเลยนะครับ นี่นะครับ ห้าสิบ บาทนะครับ มันจะได้ของแท้ไหมนะครับ ก็แกะได้เลย นี่นะครับ เป็น part ของ Honda นะครับ มีโลโก้ Honda ติด แล้วก็มีรหัส part นะครับ ก็ Made in Thailand นะครับ จากของแท้ของเทียบ จะของแท้ไม่แท้นี่ผมก็ดูไม่ออกนะครับ ว่ามันแท้จริงหรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีโลโก้ Honda นี่นะ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักมานะครับ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ ว่าซื้อที่ร้านค้าร้านไหนใน Shopee นะครับ ห้าสิบ บาท สองอันก็หนึ่งร้อยเนาะ ค่าส่งอีก สามสิบสี่ บาทนะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาท เดี๋ยวลองแกะถุงดูนะครับ นี่นะครับ ดูด้านหลังนะครับ หนึ่งคู่นะครับ นี่ดู ก็เห็น นี่นะครับ เห็นโลโก้ไหม นี่นะครับ แท้ไม่แท้ช่วยดูให้หน่อยนะครับ ก็จะเป็นผสมทองแดงเนาะ เห็นไหมครับ ทองแดง ประแจนี้นะครับ เบอร์ เบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองนะครับ นี่ก็ขันทวนเข็มนาฬิกานะ นี่เป็นประแจเบอร์หก ผมใช้ อ่า น็อตหกเหลี่ยมรูในเนาะ มาเชื่อมทำเป็นเครื่องมือนะ คลายไว้รอเลยนี่ เวลานั้นจะได้คลายง่ายๆ เพราะมันค่อนข้างแน่น หลังจากนั้นก็แกะนี่เลย เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่ามันจะหมดเยอะไหม เอ้าหลุดมาแล้ว หนึ่งอัน นี่อันที่สองนะ เดี๋ยวเราลองทำความสะอาดด้วยแปรงทองเหลืองนะ เดี๋ยวเรามาดู part นะครับว่ามันใช้กันได้หรือเปล่า ตัวนี้นะครับ อ่า ใช้ด้วยกันได้นะครับแสดงว่าซื้อมาถูก ก็รุ่นนี้นะ ศูนย์หกสี่ห้าห้าขีด เค วี บี ขีด ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ รุ่นนี้เลย ก็ที่เราต้องอัดตรงนี้ลงเพราะว่า ผ้าเบรกของใหม่ครับดูครับความหนา หนากว่ากันนะครับ เห็นไหมเห็นความหนาไหมครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ ร่องหายไปแล้วของใหม่มีร่องของเก่าไม่มีร่องแล้ว ทั้งสองอันเลย นี่เขาก็มีร่องทั้งสองอันนะครับ เดี๋ยวลองใส่ เดี๋ยวเราเอาไป เอาครีมล็อกมาช่วยบีบ โอเคนะครับ ก็ทำความสะอาดเพิ่มด้วยนะครับ เสร็จแล้วใส่ใหม่ อันนี้ใส่ก่อน ตรงนี้นะครับใส่ วางไว้ตรงนี้นะครับ นี่สวมไว้ข้างบน ลอยเข้ามา ขันไปพอตึงมือก่อนเนาะ ก็เปิดอันนี้ออก ก็อ้าตรงนี้นะครับ ร่องนี้ให้ให้กว้างที่สุดเท่าที่จะกว้างได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะสอดเข้าไปในแผ่นจานเบรกเนาะ ใส่เข้าไป ก่อนเข้าไปให้แน่นนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกา ตรงนี้อีกครั้งนะครับ โอเค ตึงๆมือ จากนั้นแล้วก็มาไล่น้ำมันเบรกเนาะ นี่นะครับ โอเคแล้ว